ถ้าเกิดว่าระหว่างที่ลูกค้าเข้าพักอยู่นะคะ อาจจะมีการแจ้งเรื่องต่างๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีตัวฟอร์มคำร้องนะคะ ลูกค้าอาจจะแจ้งว่าตัวน้ำในห้องน้ำมันไม่ไหลอาจจะมีปัญหาแบบเนี้ยค่ะ เราก็สามารถมาบันทึกในฟอร์มคำร้องตรงนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสถานะตามที่เราเซตไว้ในตอนแรกเลย จริงๆ ตรงนี้ก็สามารถเซตเพิ่มได้นะคะ ในการร้องเรียนครั้งนั้นนะคะแล้วแบบเราเช็คว่ามันเกิดความเสียหาย อาจจะไม่ใช่แบบเสียหายเพราะว่าโรงแรมของเราหรือลูกค้าอาจอาจอาจจะทำให้สินทรัพย์เสียหาย แล้วเราอาจจะต้องมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่ม ตรงนี้ก็สามารถกำหนดเพิ่มได้นะคะแบบอาจจะมี แล้วก็สามารถระบุได้ค่ะว่าใครเป็นผู้รับค่าธรรมเนียม อันนี้ก็เซตเพิ่มได้นะคะ แล้วก็ถ้าแบบอ่าช่างเข้ามาดำเนินการแล้ว process ตรงนี้จบไปที่ขั้นตอนไหน หรือว่าอยู่ที่ขั้นตอนไหนแล้ว เราก็สามารถเข้ามาอัปเดตสถานะได้ค่ะ เวลาที่อัปเดตสถานะระบบก็จะเก็บประวัติไว้ให้ด้วยว่าใครเป็นคนอัปเดตอะไรไป อันนี้ก็จะเป็น user ที่ทำรายการ นี้ก็จะเป็นหน้าตัวฟอร์มคำร้อง ถ้ามีหลายรายการตรงนี้เราก็สามารถฟิลเตอร์เพิ่มได้ค่ะ อย่างเช่น เราบอกว่าเราอยากดูหัวข้อไหน หรือว่าอยากดูว่าคำร้องไหนอยู่ใน process ขั้นตอนไหนแล้ว อันนี้ก็ฟิลเตอร์จากสถานะได้ หรือว่าเป็นห้องไหน อันนี้ก็ฟิลเตอร์ได้